ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญทอดกฐิน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว เป็นกาลทาน มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะนอกจากเราจะได้บุญส่วนตัวแล้ว ยังทำให้พระได้รักษาพระวินัยได้ครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น อานิสงส์จึงเป็นพิเศษ บุญทอดกฐิน เป็นบุญพิเศษที่จะลื้อผังจน ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เป็นบุญใหญ่มาก ไม่ใช่บุญเล็กบุญน้อย เพราะก่อนที่จะถวายผ้ากฐิน เราได้นำของละเอียดไปถวายเป็นพุทธบูชา ถูกพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ชาตินี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า ความจนไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเรา เมื่อจนแล้วสร้างบารมีไม่สะดวก เพราะวันหนึ่งคืนหนึ่ง มัวแต่คิดว่าจะหาทรัพย์จากที่ไหน มาหล่อเลี้ยงสังขาร และครอบครัวที่เราจะต้องดูแลอีกมากมาย กว่าจะได้ทรัพย์มา ต้องดิ้นรนต่อสู้ ซึ่งหนีไม่พ้น บางครั้งก็ต้องทุศีล ต้องทำปาณาติบาต ศีลห้าข้อของเราก็พังพินาศ ดังนั้นเราไม่ควรจน ควรจะรวยกันต่อไป ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่รวยอย่างที่เราอยากจะรวย แต่บุญทอดกฐินที่เราทำจะเป็นผังสำเร็จเต็มที่ในภพเบื้องหน้า เพราะชาตินี้เป็นชาติประกอบเหตุ ชาติถัดไปเป็นชาติเสวยผล ส่วนหนึ่งจะมาส่งผลในปัจจุบันชาตินี้ จะมาตัดรอนวิบากกรรม หรือผังจน เชื่อมสายสมบัติให้เราพอมีสร้างบารมีได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะได้ผังรวยต่อไปในอนาคต ที่จะทำให้เราสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย เมื่อสั่งสมบุญแล้ว อธิษฐานจิตให้ดีว่า รวยแล้วอย่าตระหนี่ รวยแล้วจะต้องมีจิตใจเหมือนพระบรมโพธิสัตว์ ที่คิดแต่จะให้ คิดแต่จะนำออก ไปสร้างสิ่งที่ดีงามให้บังเกิดขึ้นแก่โลก ยิ่งมีทรัพย์ ยิ่งอยากจะสร้างมหาทานบารมี อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้น ให้เราปลื้มใจในบุญเอาไว้ให้ดีว่า บุญนี้ทำถูกพระธรรมกาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
กฐิน มหากาลทาน สืบสานพุทธประเพณี หนึ่งครั้งในหนึ่งปี บุญใหญ่นี้เป็นบุญอัศจรรย์ ทั่วไทยทั่วโลกลา รวมใจกันมาสร้างบุญญามหาทาน พุทธศาสตร์ยั่งยืนนาน ร่วมสร้างสารด้วยพุทธบุตรสามัคคี สุขใจปีติล้น มหากุศลประเสริฐศรี ทอดกฐินสามัคคี สร้างความดีทั่วถิ่นแดนไทย สืบต่อไปพระศาสนา ส่องโลกาสว่างสวัย พุทธธรรมประกาศไกล ชนทั้งหลายเข้าถึงธรรม กฐิน มหากาลทาน ดุจดังทานน้ำทิพย์วิเศษล้ำ ฉโลมใจด้วยพระสัทธรรม ผลบุญนำชื่นช่ำในฤดี สุขใจปีติล้น มหากุศลประเสริฐศรี ทอดกฐินสามัคคี สร้างความดีทั่วถิ่นแดนไทย สืบต่อไปพระศาสนา ส่องโลกาสว่างสวย พุทธธรรมประกาศไกล ชนทั้งหลายเข้าถึงธรรม ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ชุ่มชื่นหทัยปลื้มใจบุญใหญ่นี้ อธิษฐานขอธรรมนำชีวีให้โลกนี้จงมีสุขนิรันดร์กาล อธิษฐานขอธรรมนำชีวีให้โลกนี้จงมีสุข ตราบนิรันดร์กาล
สาธุ